อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตัง อะภิวาเท กรามิ โนพระภูมิบาลบุญญาธิเรก โอมารมบาจากรี ยาสยามิน พโยสายิงโย
ได้รับมอบหมายทำบริเวณอาคารสองโรงเรียนสมิมนต์ปรากฏว่าได้ดีนะครับ นักเรียนทำตรงนี้เด็กหญิงวิชนันท์บำรุงราษฎร์
สวัสดีค่ะดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มสีชมพูได้รับมอบหมายให้ทำบริเวณสนามฟุตบอลผลปรากฏว่าได้ดีนะคะ นักเรียนที่ทำอยู่นี้เด็กชายยอดชายน้อยลงมา สวัสดีค่ะดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มสีเขียว ได้รับมอบหมายให้ทำบริเวณอาคารสามเวียงเจ้าง้อมผลปรากฏว่าได้ดีนะคะ นักเรียนที่ทำบริเวณนี้เด็กชายเมธาเกียรติเหนียม
ป.6
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มสีฟ้า ได้รับมอบหมายให้ทำบริเวณอาคารหนึ่ง
เราเป็นอะไรนิดอะไรหน่อยต้องไปหาหมอแล้วลูกจะมาเอายาทาเอง ลุงคนนั้นอ่ะเขาบอกเขาว่าออกแล้วแล้วก็ใส่ยาแล้วปรากฏว่าเป็นอาทิตย์ยังไม่หายมันบวมมันระบมขึ้นมาอีก เห็นไหมเห็นขาครูจิ๋มไหมครูจิ๋มก็เหมือนกัน ครูจิ๋มก็แค่โดนอะไรนะโดนแมลงหวี่กัดแค่หน่อยเดียว
ลืมทำแผล
แมลงหวี่กัดหน่อยเดียวลูก ต้องไปหาหมอต้องไปคว้าน ต้องไปขูด นะคะนักเรียนก็
โลกอุดรพิสดาร อันลึกโอฬาร พิสุทธิพิเศษสุขใส อีกทำต้นทางปริยัติเป็นสอง คือทางดำเนินดุจจะคลอง ให้ล่วงลุปอง ยังโลกอุด โดยตรง